ชีวิตที่ซ้ำซากจำเจ และการเดินทางสู่ความสำเร็จที่ถูกวางกรอบไว้ทำให้เมขลาแทบหายใจไม่ออก ในฐานะผู้หญิงที่รู้สึกอึดอัดภายใต้แรงกดดันของเมืองใหญ่ เธอตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะละทิ้งชีวิตที่ว่างเปล่า และเดินทางไปยังดินแดนสีแดงแห่งนามิเบียในแอฟริกาเพื่อแสวงหาอิสรภาพและความมีชีวิตชีวาแบบดั้งเดิม ในสถานที่ที่ร่องรอยของอารยธรรมเบาบางแห่งนี้เธอได้พบกับชาวฮิมบาที่ทาตัวด้วยดินแดงเมื่อเธอรู้สึกว่าตัวเองได้หลอมรวมเข้ากับโลกใบนี้อย่างสมบูรณ์เธอก็พบว่าชีวิตใหม่ กำลังก่อตัวขึ้นในร่างกายของเธอปัญหาคือเธอไม่รู้ว่าชายชาวฮิมบาคนไหนในบรรดาชายสิบสองคนที่เป็นพ่อของเด็กนี่คือเรื่องราวอันเข้มข้นของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับตัวเองความเป็นแม่และชะตากรรม ที่คาดเดาไม่ได้ในดินแดนต่างแดน เมขลาทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนอื่นคิดเธอไม่ได้กำลังเดินอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จแต่จิตวิญญาณของเธอกลับค่อยๆเหี่ยวเฉาลงภายใต้เงาของตึกระฟ้าสูงตระหง่านในกรุงเทพแสงไฟอันเจิดจ้าของเมืองดูว่างเปล่าและความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนก็ผิวเผินเมื่ออายุ สามสิบ ปีจู่ๆเธอก็เกิดความสงสัยอย่างรุนแรงว่านี่คือชีวิตที่เธอต้องการจริงๆหรือ สายตาของเธอถูกดึงดูดไปยังภาพถ่ายที่สะดุดตาบนหน้าจอแล็ปท็อปมันคือภาพของชาวฮิมบาแห่งนามิเบียผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนที่ทุรกันดารและงดงามของคาโคแลนด์พวกเขาผสมดินสีแดงกับไขมันสัตว์แล้ว ทาตัวเมขลาพบความมีชีวิตชีวาแบบดั้งเดิมที่เธอสูญเสียไปในดวงตาที่ลึกซึ้งและเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาในความกลมกลืนของพวกเขากับธรรมชาติไม่มีความลังเลใดๆเธอลาออกจากงานที่มีเงินเดือนสูงและมั่นคงซึ่งเป็นตำแหน่งในบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ที่หลายคนใฝ่ฝันและเก็บกระเป๋าเดินทางที่มีของใช้จำเป็นเพียงเล็กน้อยจุดหมายปลายทางของเธอคือหมู่บ้านชาวฮิมบาอันห่างไกลในภูมิภาคคูเนเนทางตอนเหนือของนามิเบียหลังจากต่อเครื่องบินหลายครั้งและนั่งรถขับเคลื่อนสี่ล้อเก่าๆเป็นเวลาหลายวันถนนลาดยางกลายเป็นเส้นทางฝุ่นและทิวทัศน์นอกหน้าต่างก็เปลี่ยนจากป่าคอนกรีตอและเหล็กกล้าสีเทาเป็นทะเลทรายสีแดงที่ไร้ขอบเขต และต้นอากาเซียที่แห้งแล้งความร้อนอบอ้าวอากาศแห้งและภูมิประเทศที่ปะ ราศจากอารยธรรมโดยสิ้นเชิงทำให้เมขลารู้สึกถึงความโล่งใจอย่างประหลาดแต่ก็รู้สึกถึงความกังวลจากสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยในที่สุดเธอก็มาถึงโอปูโวซึ่งเป็นชุมชนเล็กๆของชาวฮิมบาเธอเห็นกระท่อมทรงกลมที่สร้างจากกิ่งไม้และดินกองไฟที่ประตูและผู้คนที่ทาตัวด้วยดินแดงซึ่งจ้องมองเธอด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น นี่คือโลกใหม่ของเธอดินแดนสีแดงนี้จะนำพาเธอไปสู่การไถ่บาปได้หรือไม่ หรือมันจะนำพาเธอไปสู่ความสิ้นหวังมากยิ่งขึ้น เมขลาก้าวแรกบนดินแดนที่ไม่คุ้นเคยนี้ภายใต้แสงแดดที่แผดจ้า เมขลาพักอยู่ในกระท่อมเล็กๆใกล้กับบริเวณที่ชายหนุ่มในหมู่บ้านส่วนใหญ่มักจะอยู่กันนี่เป็นความเอื้อเฟื้อของหัวหน้าหมู่บ้านนั่นหมายความว่าเธอใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับชายยอหนุ่มสิบสองคนในหมู่บ้านซึ่งเป็นกำลังหลักของหมู่บ้านที่รับผิดชอบในการดูแลปศุสัตว์พวกเขาเป็นบุคคลสำคัญที่รับผิดชอบความมั่งคั่งและการดำรงชีวิตของเผ่าตั้งแต่คนลิยงสัตว์ทีแข็งแกร่งและบึกบึนไปจนถึงชายหนุ่มที่เงียบขรึมแต่ชำนาญและเด็กชายที่มีดวงตาที่เต็มไปด้วยความเยาว์วัยแต่ก็แข็งแกร่งชายสิบสองคนที่ทาตัวด้วยดินแดงและไขมันในทุกคนหมอ มีบุคลิกที่โดดเด่นแต่ก็เปล่งประกายถึงการมีตัวตนที่แข็งแกร่งภาษาของพวกเขาฟังดูเหมือนเสียงอึงอึกทึกโทรครึม ที่เป็นจังหวะในขณะที่ภาษาไทยของเมขลาไม่มีความหมายใดๆสำหรับพวกเขาการสบตาภาษามือแบบง่ายๆและรอยยิ้มที่เคอะเขินเป็นเพียงวิธีการสื่อสารของพวกเขา วิถีชีวิตของชาวฮิมบานั้นแตกต่างจากที่เธอจินตนาการไว้มากน้ำมีค่ามากพวกเขาไม่ใช้อาบน้ำแต่ใช้ดินแดงและควันที่เกิดจากการเผาหญ้าหอมบัวและแพะไม่ได้เป็นเพียงปศุสัตว์แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงถึงความมั่งคั่งและสถานะแนวคิดเรื่องพื้นที่ส่วนตัวนั้นหายากทุกสิ่งเป็นทรัพย์สินและความรับผิดชอบของชุมชนในตอนกลางคืนพวกผู้ชายจะรวมตัวกันรอบๆโอคุรูโวไฟบรรพบุรุษอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อสวดอ้อนวอนต่อบรรพบุรุษของพวกเขาหรือพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเมขลานั่งอยู่ท่ามกลางพวกเขาฟังภาษาที่เธอใหม่ น่าเข้าใจรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกโดยสิ้นเชิงดวงตาสิบสองคู่จับจ้องมาที่เธออย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ใช่แบบโจ่งแจ้งแต่ในสายตาเหล่านั้นดูเหมือน จะมีความอยากรู้อยากเห็นความระมัดระวังและอาจจะรวมถึงความปรารถนาที่จะครอบครองของผู้ชายผสมปนเปกันเธอจะพบสิ่งที่เธอค้นหาในดินแดนที่แห้งแล้งและแปลกประหลาดแห่งนี้ในหมู่ผู้คนที่หลงใหลในสีแดงเหล่านี้ได้จริงหรือ ดวงตาสีแดงสิบสองคู่ส่องประกายเงียบๆราวกับสำรวจส่วนลึกของจิตวิญญาณของเธอ เมขลาเริ่มใช้ชีวิตตามจังหวะของทะเลทรายสีแดงเธอรีดนมแพะภายใต้แสงแดดที่แผดจ้าตักน้ำจากบ่อน้ำที่อยู่ห่างไกลและมองหาฟืนในพุ่มไม้ที่แห้งแล้งทุกสิ่งทุกอย่างดูงุ่มง่าม และยากลำบากในตอนแรกแต่ร่างกายของเธอก็ค่อยๆปรับตัวเธอไม่ได้ทาตัวด้วยดินแดงเหมือนผู้หญิงฮิมบาแต่เธอเคารพ และพยายามเรียนรู้วิถีชีวิตของพวกเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เธอใช้ร่วมกับชายสิบสองคนนี้ได้สอนอะไรมากมายให้เธอการดูแลปศุสัตว์เป็นหน้าที่สำคัญของชายชาวฮิมบาเมขลาติดตามพวกเขาไปยังทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่เพื่อเลี้ยงวัวและแพะหรือเฝ้าดู พวกเขาเฝ้าคอกในตอนกลางคืนแม้ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุและลมที่แห้งพวกเขาก็ทำหน้าที่ของตนอย่างเงียบๆโดยไม่แสดงความเหน็ดเหนื่อยใดๆมูคาซ่าคนเลี้ยงสัตว์ที่ยอดเยี่ยมสอนเมขลาถึงวิธีการตรวจสอบสภาพของปศุสัตว์ต่อและหลีกเลี่ยงสัตว์อันตรายเขาพูดไม่มากแต่แสดงออกผ่านการกระทำมากมายชีวิตที่ขี้เล่นสอนภาษาฮิมบาอย่างง่ายๆให้กับเมขลาและล้อเลียนการออกเสียงที่งุ่มง่ามของเธอแต่เขาก็จะแอบช่วยเหลือเธอเมื่อเธอประสบปัญหาคาเบตประดิษฐ์เครื่องประดับจากไม้ และกระดูกอย่างเงียบๆเขาทำสร้อยข้อมือเล็กๆมอบให้เมขลาเป็นของ ขวัญและมอบรอยยิ้มที่ขี้อายให้เธอ ภาษายังคงเป็นอุปสรรคสำคัญแต่พวกเขาก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น ผ่านการทำงานหนักร่วมกันการแบ่งปันทรัพยากรที่หายาก และการเอาชีวิตรอดผิวของเมขลาคล้ำขึ้นมือของเธอหยาบกร้านขึ้น และร่างกายของเธอก็แข็งแรงกว่าเดิมมาก เธอรู้สึกถึงพลังชีวิตที่แข็งแกร่ง ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงของทะเลทรายเธอไม่ได้สัมผัสถึงความสะดวกสบายของโชคชะตาแต่กำลังเรียนรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติความดื้อรั้นในการเอาชีวิตรอดของมนุษย์ และความสำคัญของชุมชนในวันพิเศษ เช่นเมื่อฝนตกลงมาบ้างเป็นครั้งคราวเพื่อหล่อเลี้ยงผืนดินที่แห้งแล้งหรือเมือง ออมีทารกแรกเกิดหมู่บ้านก็จะจัดงานเฉลิมฉลองเล็กๆผู้คน จะรวมตัวกันเต้นรำและร้องเพลง หลังจากทำงานหนักมาทั้งวันพวกผู้ชายจะกระทืบเท้าส่งเสียงดังในขณะที่ผู้หญิงจะตอบรับด้วยการปรบมือจังหวะที่เรียบง่ายแต่เข้มข้นทำลายความเงียบสงัดของยามค่ำคืนและสะท้อนนอก้องกังวานไปทั่วทะเลทรายสีแดงเมขลาผสมผสานเข้ากับบอพวกเขาอย่างเป็นธรรมชาติในตอนแรกการเคลื่อนไหวร่างกายของเธอแข็งทื่อแต่เธอก็ค่อยๆถูกดูดซับเข้าไปในพลังอันร้อนแรงของผู้คนที่เต้นรำอยู่ใต้แสงดาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายจะผลัดกันเดินเข้ามาหาเธอและยื่นมือออก ก็ไปเต้นรำกับเธอแขนที่แข็งแกร่งของมูคาซาโอบเอวของเธอท่าทางขี้เล่นของชีวิตทำให้เธอหัวเราะเสียงดังและสายตาขี้อายของคาเบต ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงผู้ชายสิบสองคนเข้าหาเธอด้วยเสน่ห์ที่แตกต่างกันขณะที่เต้นรำด้วยกันอย่างโชกไปด้วยเหงื่อเมขลารู้สึกว่าระเบียบวินัยและความตายตัวของอารยธรรม ที่พันธนาการเธอไว้ค่อยๆหายไปที่นี่สีผิวภาษาและต้นกำเนิดไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือช่วงเวลาปัจจุบันความอบอุ่นของร่างกายและสายตาที่สื่อถึงกันเมื่อการเต้นรำทวีความรุนแรงขึ้นการสัมผัสของผู้ชายก็กล้าหาญมากขึ้นและสายตาของพว ก็เขาก็ลึกซึ้งมากขึ้นในท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ร้อนระอุของทะเลทรายแรงดึงดูดและความปรารถนาแบบดั้งเดิม เริ่มแพร่กระจายอย่างเงียบๆเมขลารู้สึกว่ากำแพงแห่งเหตุผลที่เธอสร้างขึ้นพังทลายลงอย่างไม่มีเรี่ยวแรงทุกสิ่งทุกอย่างเข้มข้นและสับสนจนเธอจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครหรือเกิดอะไรขึ้นสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือในคืนนั้นเธอก็กลายเป็นจิตวิญญาณอิสระภายใต้แสงดาวในทะเลทรายสีแดงเช่นกันและความทรงจำที่เร่าร้อนของคืนนั้นจะทิ้งร่องรอยที่ไม่คาดฝันไว้ในชีวิตของเธอ หลังจากคืนแห่งการเฉลิมฉลองเมขลาเริ่มสังเกต เห็นสัญญาณที่ละเอียดอ่อนจากร่างกายของเธอในตอนแรกเธอคิดว่ามันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวที่เกิดจากการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศในทะเลทรายแต่เมื่อเธอรู้สึกคลื่นไส้ไวต่อกลิ่นบางชนิด และที่สำคัญที่สุดคือประจำเดือนไม่มาเธอก็ถูกครอบงำด้วยลางสังหรณ์ที่ไม่ดี เธอนำชุดตรวจครรภ์สองสามชุดที่เธอนำมาจากกรุงเทพออกมาและยืนยันผลด้วยมือที่สั่น เทาในกระท่อมที่ว่างเปล่าเส้นสีแดงสองเส้นที่ชัดเจนการตั้งครรภ์เมขลาหายใจเข้าลึกๆดูเหมือนว่าในหัวของเธอจะว่างเปล่า หัวใจของเธอเต้นอย่างบ้าคลั่งพ่อของเด็กความคิดนี้กระทบกระเทือนหัวของเธอเหมือนค้อนขนาดใหญ่ผู้ชายในความทรงจำที่เลือนลางของการเต้นรำใต้แสงดาวในคืนนั้นมูคาซาชิวิคาเบะ หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆที่นั่นใครก็ได้ในบรรดาผู้ชายสิบสองคนนี้เธอไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นใครซึ่งทำให้เธอตกอยู่ในความสิ้นหวังอย่างสุดซึ้งมันเกิดขึ้นได้อย่างไร น้ำตาแห่งความตำหนิตัวเองความขุ่นเคืองและความสิ้นหวังไหลอาบแก้มของเธอ บนแผ่นดินนามิเบียที่แห้งแล้งแห่งนี้เธอตั้งท้องลูกที่เธอไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อนี่คือชีวิตดั้งเดิมที่เธอปรารถนาหรือ ชีวิตเล็กๆที่เติบโตในมดลูกของเธอไม่ได้เป็นพรแต่เป็นความจริงที่ทนไม่ได้เมล็ดพันธุ์แห่งความวิตกกังวลที่พันธนาการจิตวิญญาณของเธอเธอไม่สามารถบอกความลับนี้ให้ใครรู้ได้เธออยู่คนเดียว โดยสิ้นเชิงท่ามกลางทะเลทรายสีแดงแห่งนี้ เมขลาพยายามซ่อนการตั้งครรภ์ของเธอแต่เธอไม่สามารถหนีพ้นจากสายตาที่เฉียบแหลมของผู้หญิงฮิมบาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเธอทำและทาตัวด้วยดินแดงร่วมกันในทุกๆเช้าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของเธอก็ถูกสังเกตเห็นได้ง่ายดินแดงไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การปกป้องและตกแต่งผิวเท่านั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของอัตลักษณ์ของผู้หญิงฮิมบาและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเมขลายังไม่ได้ทาตัวด้วยดินแดงแต่เธอได้เรียนรู้อะไรมากมาย จากการใช้เวลาร่วมกับผู้หญิงเหล่านั้นผู้หญิงสูงอายุสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในรูปลักษณ์ของเมขลาความเหนื่อยล้าที่ผิดปกติและความรังเกียจต่อกลิ่นบางอย่างได้อย่างรวดเร็วพวกเธอไม่ได้ถาม โดยตรงแต่แสดงความสงสัย ในสถานะของเธอด้วยสายตาและท่าทางที่ละเอียดอ่อนเช้าวันหนึ่งภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านคารูซึ่งเป็นที่เคารพของผู้หญิงในหมู่บ้านเดินเข้ามาหาเมขลาเธอใช้มือที่ทาด้วยดินแดงลูบท้องของเมขลาเบาๆและกระซิบอะไรบางอย่างด้วยภาษาฮิมบาที่เธอไม่เข้าใจในสายตาของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าใจตลอดจนความห่วงใยเมขลาสะอื้น แต่ไม่สามารถรวบรวมความกล้าที่จะสารภาพความจริงได้ แต่หลังจากวันนั้นผู้หญิงในหมู่บ้านก็เริ่มดูแลเมขลาอย่างระมัดระวังมากขึ้น พวกเธอนำอาหาร ที่มีคุณค่าทางโภชนาการมาให้เธอพยายามลดงานที่หนักหน่วงของเธอและบอกเธอเกี่ยวกับประสบการณ์การตั้งครรภ์และการคลอดลูกของพวกเธอขณะที่ทาตัวด้วยดินแดงความเอาใจใส่ของพวกเธอทำให้เมขลารู้สึกสบายใจแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ภาระของความลับรู้สึกหนักอึ้งยิ่งขึ้นผู้ชายดูเหมือนจะยังไม่สังเกต เห็นสภาพของเธอแต่การเปลี่ยนแปลง ในทัศนคติของผู้หญิงจะก่อให้เกิดระลอกคลื่นที่ละเอียดอ่อนไปทั่วทั้งหมู่บ้านในไม่ช้าความลับของเธอก็เหมือน กับแสงสีแดงของดินแดงดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อนมันไว้อีกต่อไป ท้องของเมขลาเริ่มนูนขึ้นเล็กน้อย เธอไม่สามารถซ่อนการตั้งครรภ์ของเธอได้อีกต่อไปหลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน เธอตัดสินใจที่จะบอกความจริงแก่ผู้เฒ่า ซึ่งเป็นเสาหลักทางจิตวิญญาณของหมู่บ้าน ผู้พิทักษ์โอคุรุโวอันศักดิ์สิทธิ์เขาเชี่ยวชาญในประวัติศาสตร์ และประเพณีของเผ่า และเธอเชื่อว่าภูมิปัญญาของเขาอาจช่วยให้เมขลาพบหนทางที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยหัวใจ ที่สั่นเทาเมขลาไปพบผู้เฒ่าและอธิบายสถานการณ์ของเธอด้วยภาษาฮิมบา และท่าทางที่งุ่มง่ามนอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่าเธอตั้งครรภ์แล้ว เธอยังสารภาพอย่างสิ้นหัว อ้างว่าเธอไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กเธอเตรียมพร้อมที่จะรับการตำหนิอย่างรุนแรง หรือคำสั่งขับไล่จากผู้เฒ่าแต่ปฏิกิริยาของเขากลับแตกต่าง จากที่เธอคาดไว้ผู้เฒ่าจ้องเข้าไปในดวงตาของเมขลาเป็นเวลานาน โดยไม่พูดอะไรเลยในสายตาที่ลึกซึ้งของเขามีความสงสารและความเศร้าที่ไม่รู้จักจากนั้นเขาก็พูดด้วยเสียงที่ต่ำทุ้มแต่ทรงพลังคารูอยู่ข้างๆเขาเธออธิบายคำพูดของเขาให้เมขลาฟังเพื่อให้เธอเข้าใจ ชีวิตคือของขวัญที่บรรพบุรุษของเรามอบให้เด็กคือพรสำหรับพวกเราทุกคนเหมือนกับดวงดาวบนท้องฟ้าไม่สำคัญว่าพ่อของเด็กคือใครเด็กคือชีวิตใหม่ของเผ่าของเราและพวกเราทุกคนมีหน้าที่ดูแลและเลี้ยงดูเขา เมขลามองไปที่คารูและผู้เฒ่าสลับกันด้วยความไม่เชื่อเธอรู้ว่าชาวฮิมบาให้ความสำคัญกับสายเลือดของพ่อแล้วพวกเขาจะยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ได้อย่างไร คารูเพิ่มเติมคำอธิบายสำหรับชาวฮิมบาเด็กคืออนาคตของเผ่าเป็นชีวิตอันล้ำค่าที่ต้องได้รับการปกป้องภายใต้ความรับผิดอบของชุมชนทั้งหมดแน่นอนว่าพ่อที่แท้จริงมีอยู่จริงแต่ข้อเท็จจริงที่ว่าเขาเป็นพ่อไม่ได้เป็นปัจจัยเด็ดขาดในการตัดสินใจเลี้ยงดูหรือสถานะของเด็กในเผ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแม่ยอมรับเด็กและชุมชนต้อนรับชีวิตนี้เด็กคนนั้นก็สามารถถือเป็นสมาชิกที่ถูกต้องตามกฎหมายของเผ่าได้คำพูดของผู้เฒ่าและคำอธิบายของคารูทำให้เมฆ ลาตกตะลึงและมีความหวังอย่างมากนี่เป็นความเอื้อเฟื้อที่ไม่คาดฝันแต่สายตาของพอ วบเขาดูเหมือนจริงใจ หลังจากที่เธอสารภาพทุกคนในหมู่บ้านก็รู้ว่าเธอตั้งครรภ์แล้ว อย่างไม่คาดฝันไม่มีคำตำหนิหรือการดูถูกเหยียดหยามแต่หลายคนกลับปฏิบัติต่อเธอด้วยความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นและแสดงความคาดหวังต่อการเกิดของทารกแต่เมขลายังคงสับสนนี่คือความคิดที่แท้จริงของพวกเขาจริงๆหรือ หรือเป็นเพียงความสงสารต่อเธอซึ่งเป็นคนต่างชาติเป็นการชั่วคราว ในความเงียบของดินแดนสีแดงเธอเดินอยู่บนเส้นด้ายระหว่างความหวังและความวิตกกังวล แม้ว่าทั้งหมู่บ้านจะอยู่ในอารมณ์ของการยอมรับการตั้งครรภ์ของเมขลา แต่การเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนกำลังเกิดขึ้นท่ามกลางชายสิบสองคนที่ใกล้ชิดกับเธออย่างมากในทางที่เปิดเผยนี่คือลูกของทุกคนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนไม่สามารถสลัดความคิดที่ว่าเขาอาจเป็นพ่อที่แท้จริงขององค์เด็กได้พฤติกรรมของพวกเขาเริ่มสะท้อนถึงสัญชาตญาณในการปกป้องเมขลาและทารกในครรภ์ตลอดจนความภาคภูมิใจและความรู้สึกของการแข่งขันอย่างละเอียดอ่อนมูคาซ่าคนเลี้ยงสัตว์ที่ยอดเยี่ยมตอนนี้นำเนื้อแพะที่อ้วนท้วนและนุ่มที่สุดมาให้เมขลาและเมื่อเธอไป ตักน้ำเขาก็เดินไปกับเธออย่างเงียบๆและช่วยเธอเดินผ่านเส้นทางที่ยากลำบากดวงตาของเขาส่องประกายถึงความรับผิดชอบอย่างรุนแรงตลอดจนความเฉียบคมที่ดูเหมือนจะควบคุมผู้ชายคนอื่นๆชีวิตที่ขี้เล่นวงเวียนอยู่รอบตัวเมขลาบ่อยขึ้นล้อเล่นและพยายามทำให้เธอหัวเราะ เขาพูดติดตลกว่าถ้าเขาได้เป็นพ่อเขาจะเป็นพ่อที่ตลกที่สุดของลูกแต่ดูเหมือนว่าคำพูดติดตลกของเขาจะจริงใจคาเบะช่างฝีมือที่เงียบขรึมทำเครื่องประดับกระดูกที่ประณีตและสวยงามยิ่งขึ้นมอบให้เมขลาเป็นของขวัญและเขาจะนั่งอยู่ข้างๆเธอและเล่นเครื่องดนตรีอย่างเงียบๆเมื่อเธอพักผ่อนผู้ชายคนอื่นๆก็เช่นกันบางคนนำเปลือกไข่ นกกระจอกเทศอันล้ำค่ามาให้เธอบางคนตระเวนรอบกระท่อมของเมขลาในตอนกลางคืน เพื่อปกป้องเธอและบางคนพยายามแสดงให้เธอเห็นว่าพวกเขาสำคัญต่อเมขลามากกว่าผู้ชายคนอื่นๆความเอาใจใส่ และการแข่งขันนี้เอง เป็นทั้งความซาบซึ้งและเป็นภาระอย่างมากสำหรับเมขลาเนื่องจากไม่รู้ว่าใครคือพ่อที่แท้จริงเธอจึงรู้สึกว่าติดค้างพวกเขาทั้งสิบสองคนบางครั้งเธอรู้สึกอึดอัดกับการแข่งขันของพวกเขาและบางครั้งเธอก็ไม่รู้ว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร พ่อที่อาจเป็นไปได้ทั้งสิบสองคนกำลังพยายามสร้างความประทับใจให้เมขลาและทารกในครรภ์ในการดำรงอยู่ของพวกเขาในแบบอของตนเองการแข่งขันที่มองไม่เห็นซึ่งแผ่ออกไปในดินแดนสีแดงแห่งนี้ ทำให้หัวใจของเมขลาซับซ้อนมากยิ่งขึ้นคารูภรรยาของหัวหน้าเผ่าเดินเข้ามาหาเมขลาที่สับสนและให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่เธอเธอเป็นคนที่รวบรวมเอาชีวิตและภูมิปัญญาของผู้หญิงฮิมบาไว้ด้วยกัน บ่ายวันหนึ่งขณะที่เมขลานั่งอยู่ในร่มเงาของกระท่อมจ้องมองออกไปยังที่ไกลๆอย่างเหม่อลอยคารูนั่งลงข้างๆเธอและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจความกังวลของเมขลาเป็นอย่างดี เมขลาฉันรู้ว่าใจของเธอสับสน แต่เธอต้องจำไว้ว่าเด็กคนนี้คือชีวิตของเธอ เกิดมาจากร่างกายของเธอ มีเพียงท้องฟ้าและบรรพบุรุษเท่านั้นที่จะรู้ว่าใครคือพ่อสิ่งสำคัญคือเธอเป็นแม่ของเด็กคนนี้ คารูบอกเธอเกี่ยวกับชีวิตของผู้หญิงฮิมบาพวกเธอแข็งแกร่งเฉลียวฉลาดและมีบทบาทสำคัญในชุมชนบางครั้งสามีก็มีภรรยาหลายคนบางครั้งพ่อของเด็กก็ไม่ชัดเจนแต่ผู้หญิงช่วยเหลือและพึ่งพาซึ่งกันและกันและเลี้ยงดูลูกด้วยกัน การแข่งขันของผู้ชายเป็นสัญชาตญาณของพวกเขาแต่การให้กำเนิดและเลี้ยงดูเด็กเป็นความรับผิดชอบและพลังของผู้หญิง เธอต้องแข็งแกร่ง เธอต้องเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับเธอและลูกของเธอ คารูไม่ได้บังคับให้เมขลาตัดสินใจเลือกอะไรเลย แต่เธอให้ความกล้าหาญในการตัดสินใจด้วยตนเองผ่านภูมิปัญญาในชีวิต และคำแนะนำ ที่เป็นประโยชน์ของผู้หญิงฮิมบาคำพูดของคารูสะท้อนใจเมขลาอย่างสุดซึ้งซึ่งกำลังหลงทางท่ามกลางการแข่งขันของผู้ชายใช่สิ่งสำคัญคือตัวเธอเองและลูกเธอต้องหยุดลังเลและค้นหาเส้นทางของตนเองคำแนะนำที่อบอุ่นและทรงพลังของคารูฝังลึกอยู่ในจิตใจของเมขลาเธอจะต้องสร้างโชคชะตาของตนเองในตอนนี้ ในฐานะผู้หญิงและผู้ที่กำลังจะเป็นแม่ ภายใต้แสงแดดที่แผ่จ้าของนามิเบียท้องของเมขลาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และวันที่คาดว่าจะคลอดก็ใกล้เข้ามาดวงอาทิตย์สองดวงยังคงขึ้นอยู่ในใจของเธอดวงหนึ่งคือดวงอาทิตย์ที่คุ้นเคยและสะดวกสบายของกรุงเทพแต่ผู้คนที่นั่นกำลังรอคอยเธอด้วยสายตาที่เย็นชาอีกดวงหนึ่งคือดวงอาทิตย์สีแดงของนามิเบียที่ไม่คุ้นเคยไม่สะดวกสบายแต่ก็อบอุ่นของชุมชนจนถึงวินาทีสุดท้ายเธอก็ยังคงดิ้นรนอยู่หากเธอกลับไปกรุงเทพลูกจะได้รับการดูแลสุขภาพ และการศึกษาที่ดีกว่าแต่ความยากลำบากทางสังคม และเศรษฐกิจที่เธอจะต้องทนทุกข์จากความอัปยศทางสัง สังคมในฐานะแม่ที่ไม่ได้แต่งงานและเป็นลูกที่มีพ่อที่ไม่รู้จักนั้นเกินกว่าจะจินตนาการได้เธอจะตอบคำถามเกี่ยวกับตัวตนของลูกได้อย่างไร เธอจะเล่าเรื่องราวของผู้ชายชาวฮิมบาสิบสองคนได้อย่างไร ลูกอาจต้องระหกระเหินไปตลอดชีวิตคิดถึงพ่อหากเธออยู่ในนามิเบียลูกจะเป็นลูกของทุกคนและจะเติบโตภายใต้การปกป้องอย่างแข็งขันของชุมชนเผ่าเขาจะเรียนรู้ถึงพลังของธรรมชาติและใช้ชีวิต ในฐานะสมาชิกของเผ่าได้รับความรักจากพ่อหลายคนแต่สภาพแวดล้อมที่รุนแรงยังคงน่ากังวลจะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกป่วย เธอจะได้รับการรักษาที่เหมาะสมหรือไม่ เธอจะให้การศึกษาแก่ลูกของเธอได้อย่างไร และเมขลาเองจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นี่ในฐานะคนต่างชาติ เธอจ้องมองไปยังดวงดาวนับไม่ถ้วนในท้องฟ้ายามค่ำคืนครุ่นคิดเลือกทางไหนดีสำหรับลูก ทางเลือกไหนที่จะนำพาชีวิตที่ดีกว่ามาสู่เธอ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหนก็จะมีการเสียสละและความยากลำบาก หลังจากไตร่ตรองอย่างยาวนานในที่สุดเมขลาก็ตัดสินใจนี่เป็นการตัดสินใจที่กล้าที่จะรวบรวมความกล้าแม้ท่ามกลางความกลัวและความวิตกกังวลเธอตัดสินใจที่จะหยั่งรากลึกในดินแดนสีแดงแห่งนามิเบียเธอไม่สามารถบอกลูกได้อย่างชัดเจนว่าใครคือพ่อของเขาแต่เธอต้องการให้พ่อที่เชื่อถือได้สิบสองคนและชุมชนที่อบอุ่นแก่เขาเธอตัดสินใจที่จะหยุดหนีและสร้างชีวิตใหม่ ด้วยการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่นี่ก่อนที่การตัดสินใจของเมขลาจะแข็งแกร่งขึ้น ความเจ็บปวดจากการคลอดก็เริ่มต้นขึ้นเร็วกว่าที่คาดไว้และความเจ็บปวดก็รุนแรงการคลอดลูก ในสถานที่ที่ไม่มีสิ่ง อำนวยความสะดวกทางการแพทย์ที่ทันสมัยทำให้เมขลารู้สึกกลัวอย่างสุดขีดแต่คารูและผู้หญิง ที่มีประสบการณ์ในหมู่บ้านอยู่เคียงข้างเธออย่างใจเย็นพวกเขาเตรียมการคลอดด้วยมือที่คุ้นเคยพวกเขาเตรียมน้ำสะอาดหนังสัตว์ที่นุ่มและเผาหญ้าที่กล่าวกันว่าจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดจากการคลอด ข้างนอกกระท่อมผู้ชายสิบสองคนเดินนวลไปวนมาอย่างกระวนกระวายความรู้สึกของการแข่งขัน ตามปกติได้หายไปเหลือเพียงความปรารถนาอันแรงกล้าความปลอดภัยของเมขลาและทารกเมขลาดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดที่แทบหายใจไม่ออกนึกถึงโรงพยาบาลสูติกรรมในกรุงเทพและต่อสู้กับความเสียใจและความกลัวแต่ทุกครั้งที่คารูและผู้หญิงคนอื่นๆจับมือเธอและร้องเพลงกล่อมเด็กของชาวฮิมบาให้กำลังใจเธอพลังและความอบอุ่นของพวกเธอดูเหมือนจะส่งต่อไปยังเมขลาหลังจากดิ้นรนมาหลายชั่วโมง ในที่สุดเสียงร้องดังของทารกก็แผ่ขยายไปทั่วแผ่นดินสีแดงแม้ ในสภาพที่เหนื่อยและเมขลาก็มองสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆสีแดงในอ้อมแขนของเธอและหลั่งน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจทารกคนนี้ดูเหมือน จะมีลักษณะเหมือนแม่ของเขาแต่ก็มีผมหยิกที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวฮิมบาและดวงตาที่คมกริบ ผู้ชายที่รออยู่ข้างนอกกระท่อมโห่ร้องด้วยความยินดีเมื่อได้ยินเสียงร้องของทารก และกอดกันคารูตัดสายสะดืออย่างระมัดระวังทำความสะอาดทารก และวางเขากลับเข้าไปในอ้อมแขนของเมขลาเมขลามองทารกที่กำลังดิ้นและรู้สึกถึงอารมณ์ที่อบอุ่นหัวใจเธอจะยังไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแต่ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งสำคัญคือชีวิตอันล้ำค่านี้ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างแข็งแรงน่าอัศจรรย์ความเจ็บปวด จากการคลอดหายไปอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อเผชิญหน้ากับเสียงร้องของทารกแรกเกิดการเกิดของทารกเป็นพรสำหรับทั้งหมู่บ้านชาวบ้านตั้งชื่อทานกว่าคาเซซึ่งในภาษาฮิมบาหมายถึงของขวัญหรือพระคุณ ด้วยความช่วยเหลือจากผู้หญิงในหมู่บ้านเมขลาค่อยๆฟื้นตัวร่างกายและทารกคาเซเริ่มเติบโตท่ามกลางความรักของทั้งหมู่บ้านอย่างน่าประหลาดใจผู้ชายสิบสองคนแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่และการอุทิศตนมากขึ้นเมื่อทารกเกิดพวกเขาไม่ได้แข่งขันกันเองหรือใส่ใจซึ่งกันและกันอีกต่อไปแต่พวกเขายอมรับความจริงที่ว่าคาเซเป็นลูกของพวกเราและมอบความรักที่ไม่สิ้นสุดให้แก่เด็กในแบบของตนเองเมื่อคาเซโตขึ้นเล็กน้อยมูคาซ่าแบกเขาไว้บนบ่าและแสดงให้เขาเห็นปศุสัตว์สัญญาว่าจะสอนให้เด็กเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่กล้าหาญชีวิตทำหน้าตน ก็ให้คาเซทุกวันเพื่อให้เด็กหัวเราะ และนำสมุนไพรและหินแปลกๆมากระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเด็กคาเบตทำเขย่าไม้ที่ประณีตให้กับเด็กและร้องเพลงกล่อมเด็กให้เขาด้วยเสียงที่อ่อนโยนในตอนกลางคืนผู้ชายคนอื่นๆก็เช่นกันพวกเขาบังแดดให้เด็กคอยระวังไม่ให้เขาเข้าไปในที่อันตรายและพยายามแบ่งปันภูมิปัญญาและประสบการณ์ของตนเองกับเด็ก เมื่อเห็นเช่นนี้เมขลาก็มั่นใจว่าการเลือกของเธอไม่ผิดคาเซอาจไม่สามารถระบุได้ว่าใครคือพ่อที่แท้จริงของเขาแต่เขามีพ่อสิบสองคนที่มอบความรักมากที่สุดในโลกให้แก่เขาในวัฒนธรรมชุมชน ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวฮิมบาคาเซจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและมีความสุขโดยไม่มีสิ่งใดขาดหายไปเมขลาไม่ได้จมอยู่กับความกังวลในอดีตของเธออีกต่อไป ตอนนี้เธอเป็นแม่ของคาเซและเป็นสมาชิกที่ภาคภูมิใจของดินแดนสีแดงแห่งนี้ชีวิตใหม่ของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้น หลายปีผ่านไปตอนนี้เมขลาสามารถพูดภาษาฮิมบาได้อย่างคล่องแคล่วและทาตัวด้วยดินแดงร่วมกับผู้หญิงอื่นๆกลมกลืนเข้ากับชุมชนได้อย่างสมบูรณ์บุบนใบหน้าของเธอไม่มีความวิตกกังวลและความเหงาในอดีตอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยพลังที่แข็งแรงและสภาพจิตใจที่สงบเหมือนกับดินแดนสีแดงคาเซเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายที่ซุกซนเขาเล่นกับเด็กคนอื่นๆในเผ่าและเดินเตร่ไปในทะเลทรายเด็กชายคนนี้ยังคงเรียกพ่อทั้งสิบสองคนของเขาว่าพ่ออะ สลับกันไปมาและพวกเขาก็รักเด็กคนนี้อย่างไม่เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของเด็กชายคนนี้ผสมผสานร่องรอยของแม่ชา วัฒนธรรมของเขาและลักษณะเฉพาะของพ่อชาวฮิมบาของเขาเข้ากันอย่างลึกลับบางครั้งนักท่องเที่ยวจากภายนอกได้ยินเรื่องราวของเมขลาและคาเซ ก็ถามด้วยความประหลาดใจ แล้วใครคือพ่อที่แท้จริง เมขลาไม่ตื่นตระหนกอีกต่อไปแต่ตอบด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน คาเซมีพ่อสิบสองคนพวกเขาทุกคนเป็นพ่อที่แท้จริงสำหรับเด็กแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าใครเป็นผู้หว่านเมล็ดแต่เขาหรือเธอเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักและความเอาใจใส่มากเพียงใดไม่ใช่หรือ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและความซาบซึ้งใจอย่างไม่เปลี่ยนแปลงท่ามกลางหัวใจสีแดงของนามิเบียเมขลาได้พบความสุขและครอบครัวของเธอเองในแบบที่ไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยมาตรฐานของอารยธรรมเรื่องราวของเธอจะสะท้อนก้องกังวานไปอีกนานเหมือนกับเพลงแห่งชีวิตอีกเพลงหนึ่ง ถูกลมแห่งทะเลทรายที่แห้งแล้งพัดพาไป เวลาผ่านไปอีกหลายปีคาเซเติบโตเป็นหนุ่มน้อยที่แข็งแรงและเฉลียวฉลาดเขาช่วยผู้ชายคนอื่นๆในเผ่าดูแลปศุสัตว์และเรียนรู้ถึงความลับของทะเลทรายผู้ชายทั้งสิบสองคนยังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเขาพวกเขาสอนเขาถึงประเพณีของเผ่าสอนให้เขาล่าสัตว์และปกป้องเขาจากอันตรายคาเซกลายเป็นตัวแทนของความรักและความสามัคคีที่หล่อหลอมชุมชนแห่งนี้เอาไว้ เมขลายังคงแข็งแรงและมีความสุขเธอได้พบความสงบภายในในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงแห่งนี้เธอเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองและผู้คนรอบข้าง เธอได้พบความหมายที่แท้จริงของชีวิตในความเรียบง่ายและความสามัคคี แต่เรื่องราวของเธอก็ยังไม่จบลงวันหนึ่งมีรถจี๊ปคันหนึ่งแล่นเข้ามาในหมู่บ้านมีชายคนหนึ่งลงมาจากรถเขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ดูทันสมัย และมีท่าทางที่ดูมั่นใจเขาเป็นคนไทย ชายคนนั้นชื่อว่าธนาเขาเป็นเพื่อนเก่าของเมขลาจากกรุงเทพเขาตามหาเธอมานานหลายปีเขาได้ยินเรื่องราวของเธอและต้องการพบเธออีกครั้ง เมขลารู้สึกประหลาดใจและสับสนเมื่อเห็นธนาเธอไม่แน่ใจว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับเขาเธอได้เปลี่ยนไปมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่จากกรุงเทพ มา ธนาบอกเธอว่าเขายังคงรักเธอเขาบอกว่าเขาเสียใจที่ปล่อยเธอไปเขาต้องการให้เธอกลับไปกรุงเทพกับเขา เมขลาใช้เวลาหลายวันในการพิจารณาเรื่องนี้เธอรักธนาหรือไม่ เธอต้องการกลับไปกรุงเทพหรือไม่ เธอต้องการทิ้งชีวิตที่เธอสร้างขึ้นในนามิเบียหรือไม่ ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเธอรักธนาแต่เธอไม่สามารถกลับไปกรุงเทพได้ชีวิตของเธออยู่ที่นี่ ในนามิเบียเธอเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้และเธอไม่สามารถจากไปได้ เธออธิบายสิ่งนี้ให้ธนาฟังเขาเสียใจแต่เขาก็เข้าใจเขาบอกว่าเขาจะเคารพการตัดสินใจของเธอ ธนาจากไปในวันรุ่งขึ้นเมขลายืนดูรถจี๊ปของเขาหายลับไปในระยะไกลเธอกลับเข้าไปในกระท่อมของเธอและกอดคาเซไว้แน่นเธอรู้ว่าเธอได้ทำการตัดสินใจที่ถูกต้อง หลายปีผ่านไปอีกครั้งเมขลาและคาเซยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในนามิเบียพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและพวกเขาได้รับความรักและเคารพจากทุกคน เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานเรื่องราวของการค้นพบตนเองความรัก และความสามัคคีเรื่องราวที่เล่าขานกันต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น และในตอนท้ายเมขลารู้ว่าเธอได้พบบ้านของเธอแล้ว ไม่ใช่ในกรุงเทพที่วุ่นวาย แต่ในดินแดนสีแดงอันเงียบสงบของนามิเบียที่ ซึ่งเธอได้พบความหมายที่แท้จริงของชีวิต บทส่งท้าย วันหนึ่งคาเซซึ่งเติบโตเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรง และมีไหวพริบตัดสินใจเดินทางไปยังกรุงเทพเขาต้องการเห็นเมืองที่แม่ของเขาจากมาเขาต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของเขา คาเซไปเยี่ยมชมสถานที่ที่เมขลาเคยอาศัยอยู่เขาได้พบกับธนา และได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของแม่ของเขาก่อนที่จะมานามิเบีย คาเซใช้เวลาหลายเดือนในกรุงเทพเขาสนุกกับการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย แต่เขาก็คิดถึงบ้านเขาคิดถึงแม่ของเขาเขาคิดถึงชุมชนของเขา ในที่สุดคาเซก็กลับไปนามิเบียเขารู้ว่าบ้านของเขาอยู่ที่นั่น ที่ที่หัวใจของเขาอยู่ที่ที่เขาเป็นที่รัก และเรื่องราวก็จบลงอย่างมีความสุขเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าบ้านไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นความรู้สึกเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างผู้คนเป็นความรักที่ไม่สามารถถูกทำลายได้